สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลอีกรอบนึงครับ ไปดูครับนี่ครับ ยามเย็นครับ โอ้โหอันนี้ติดเยอะจัดเลย เจ้าล็อกกี้ นี่ล็อกกี้หน้าเลนครับ หลายคนบอกอยากดูอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะอยากดูคันไหนจะรีวิวให้ดูให้หมดครับ ยามเย็นว่าเราเลิกงานนะ เราทำอะไรกันบ้างครับ ลำดับแรกก็ต้องมาจอดรถก่อนครับแล้วก็ดับเครื่องนะ นี่ครับเครื่อง2ตัวนี้ กับนี่ครับอันนี้จะใหญ่กว่านะอันนี้เป็น 6HK นะ 6HK อันนี้เป็น 6HE ครับผม แต่ก่อนเป็นไม่เทอร์โบครับไม่เทอร์โบ แต่ตอนนี้ไปเกาะโบเพิ่มมาแล้ว นี่ แล้วก็เครื่องตัวนี้เป็น common rail ครับผมยัดปั๊มครับยัดปั๊มสายเข้าไปครับยัดปั๊มลูกเบลเลอร์นะปั๊ม ดูครับ ให้ดูแค่นี้แหละครับ ไปดูครับ เฮียอาร์มเขาทำอะไรกันเฮียอาร์ม ยามเลิกงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมี จัดคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วตอนนี้ เราเบื่อแล้วอันเดิมๆ นี่ครับหัวลายพาเพลินนะคันนี้ เพลินจริงๆครับหัวลายพาเพลินคันนี้ ไปปะยาง250ไม่ใช่เรเดียนโอ้แป้งก็เรเดียนอีก นี่ครับเฮียอาร์มครับคันนี้
อีกแล้ว
เมื่อเช้านี้เมาขับรถเร็วจัด ไม่เคยเห็นขับเร็วสักที เมื่อเช้านี้เหยียบสะบัด เบิร์นนี่เบิร์นสักทีนี่
อ๋อไปโยนเลย
รีวิวคันนี้เขาบอกรีวิวคันนี้นะ คันนี้เนี่ยให้ดูแค่เทอร์โบนะ นี่ดูเครื่องนะ ดูแค่นี้พอครับ ใหญ่จัดครับใหญ่จัดคันนี้ใหญ่จัด หล่อไหมครับท่านผู้ชมหล่อไหม มีกันอยู่9คันครับ นี่ครับแล้วก็อยู่ในที่เหลือนี่ก็เป็นซูโม่ แมคโครดูซานนะ ช่างนี้ช่างก็กำลังทำซ่อมแอร์ครับ ไม่ไหวครับคนขับแมคโครบอกร้อนนะ จอดเลยครับตั้งแต่เที่ยง เฮียอาร์มสั่งลุย แหมถ้าไม่ถือ2กล้องนะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะ ไปฟังเสียงชัดๆนะฟังเสียง ไม่ค่อยแรงนะครับคันนี้สู้เครื่องหก สู้ EH 700ไม่ก็ได้ครับ บีบสามชาให้ฟังหน่อยครับ อามบีบสามชาคันนี้ดิ เจ้าของรถไปไหนไม่รู้นะ แต่คันนี้ไม่ค่อยเปิดสามชาคันนี้จะโชว์แต่ไฟอย่างเดียวครับวันนี้
มัน
ไม่ได้ รับเครื่องมันซะ <laughs> อ่ะสามชาก็สามชา ไปเร็วๆ ไปเร็วๆเร็วๆ ครับเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะครับคันนี้มันมีอยู่นะ แต่มันไปไหนไม่รู้ อ๋อ บัวบาน ครับขอโทษด้วยนะครับผมที่ตามคำขอให้ไม่ได้นะครับ ไม่มีครับยังไม่มีหวอครับผมยังไม่มีตังค์ซื้อเลยครับ ลูกละ 3,000 กว่าบาทนะหวอญี่ปุ่น
บ้านมันเติมน้ำมันหมูไปแล้วเนี่ย
ป้ามันบอกอยู่มันเติมน้ำมันดีแล้วมันบอกวันนี้มันเปิดประตูทั้งวันเลยพี่รถวิ่งไม่ออกพี่เขาว่ารถเป็นไรไม่รู้เกียร์5ดอกเขาว่า
อันนี้ท้ายรางเนี่ย
อ่ะอันนี้อู่ไทยรางอันนี้เปลี่ยนโบ VGS มาแล้วไม่วิ่ง <laughs>